เลข000นะคะ หรือว่าศูนย์หลายๆตัวเนี่ยจะเป็นอะไรที่อธิบายได้ยากมากๆกว่าทุกๆเลขนะคะ เพราะว่าเลขนี้เนี่ยจะค่อนข้างไปเกี่ยวข้องกับอะไรที่ลึกลับลี้ลับสิ่งที่เราคาดเดาไม่ได้เข้าใจยากนะคะ เลขนี้เนี่ยในตอนแรกๆที่ใช้อาจจะไม่ได้รู้สึกถึงความอันตรายอะไร แล้วก็ตอนใช้ในช่วงแรกๆจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเฉลียวฉลาดขึ้นทันคนมากขึ้น แต่ว่าพอเวลาที่ใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะค่อนข้างส่งผลเสียทั้งทางด้านสุขภาพกาย และรวมไปถึงสุขภาพจิตด้วย เดี๋ยวมาฟังในเรื่องของนิสัยของเลขนี้กันก่อน เลขนี้จะเป็นคนที่ชอบความแปลกแหวกแนว เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง เป็นนักประดิษฐ์คิดค้นริเริ่มอะไรใหม่ๆที่เหนือความคาดหมายเสมอ แล้วก็เป็นคนที่ชอบแย้งหรือว่าชอบทำลายค่านิยมประเพณีเก่าๆ มีเซนส์ที่รุนแรงนะคะ คาดการณ์แม่นยำ มักจะอ่านใจคนพินิจใจคนได้ อารมณ์เขาค่อนข้างแปรปรวนขึ้นขึ้นลงลง ภาพภายนอกในเบื้องต้น เขาจะดูเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่าย แต่จริงๆแล้วลึกๆเนี่ยเขาเป็นคนที่เข้ากับคนได้ยากมากๆ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือน เพียงแต่ว่าเขาเป็นคนที่แสดงละครเก่งหมายเลขนี้เนี่ยเขาจะมีความไม่เชื่อใจใคร ไม่ไว้วางใจใคร ไม่ชอบพิธีรีตอง มีความคิดที่อิสระไม่ขึ้นอยู่กับใคร เป็นคนที่เข้าใจอะไรง่ายๆในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เข้าใจ บางครั้งเนี่ยเขาก็จะวางตัวโดดเดี่ยว เงียบเหงา ซึมเศร้า แต่บางทีก็แสดงออกถึงความกระตือรือร้นอย่างมาก เขาเป็นเหมือนคนที่มีจินตนาการแบบปิ๊งแวบ หมายเลขนี้เนี่ยจะค่อนข้างมีความเป็นอัจฉริยะสูง เวลาที่เขาหลงใหลหรือตั้งใจทำอะไรสักอย่างเนี่ย เขาจะเป็นคนที่หมกมุ่นและทำแบบไม่ลืมหูลืมตา เป็นคนที่ไม่ชอบทำอะไรที่ซ้ำกับใคร มักจะคุ้นคิดหาคำตอบอะไรที่มันยากๆ พัฒนาแบบไม่มีขีดจำกัด ค่อนข้างดันทุรัง ดื้อดึง ก่อจราจล เจ้าคิดเจ้าแค้น เก็บตัวแปลกแยก ปิดบังซ่อนเร้น คิดเอาชนะ เห็นความเห็นของตัวเองเป็นใหญ่ ชอบเรียนในศาสตร์ลี้ลับ ลึกลับ วิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์ โหราศาสตร์ ไสยศาสตร์ หมายเลขนี้จะเป็นคนที่ชอบกดดันตัวเอง เก็บกด แปลกแยกจากสังคม แล้วก็เป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้น ชอบสะสมความรู้สึกเพื่อรอวันระเบิด เลขศูนย์หลายๆตัวนะคะ มักจะเป็นคนที่มีลักษณะเหมือนเป็นคนหลายบุคลิก คาดเดาพฤติกรรมไม่ได้ วันหนึ่งอาจจะเปลี่ยนได้หลายบุคลิกเลย เขาเหมือนกับเป็นคนที่มีความสามารถในการที่จะ ก๊อปปี้ หรือว่าดึงดูดพลังงานของคนอื่นเนี่ยเข้ามาที่ตัว เวลาที่คนเลขนี้ไปเจอหรือไปอยู่ในสังคมใหม่ เขาจะมีทิศทางในการเปลี่ยนพฤติกรรมได้เร็วกว่าทุกๆเลข และหมายเลขนี้เป็นคนที่ถ้าแซงเป็นคนดีเนี่ยจะแนบเนียนมาก แต่ว่าก็ทำได้ในระยะสั้นๆ เพราะว่าการที่เป็นในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้เป็นน่ะ มันต้องใช้พลังงานเยอะ เขาก็เลยจะไม่ค่อยอยู่กับใครนาน เพราะว่าเดี๋ยวตัวตนจริงๆเขาจะออก มันจะประมาณนั้น และคนหมายเลขนี้เนี่ยก็เหมือนคนที่มีผ้าคลุมล่องหน สามารถที่จะแทรกแซงหรือว่าหลอกถามความลับของคนอื่นได้แบบที่คนคนนั้นอาจจะไม่รู้ตัว เพราะว่าใครต่อใครเนี่ยมักจะมองข้ามและคิดว่าเขาแบบไม่มีอันตราย แล้วหมายเลขนี้ถ้าตลบหลังใครเนี่ยน่ากลัวมาก ศัตรูจะวินาศสันตโลแบบที่ไม่ทันได้ตั้งตัวเลย พอฟังแล้วใช่ไหมคะ ก็จะดูเหมือนกับว่าเลขนี้มันก็ดูมีประโยชน์ดีเนาะ แต่มันได้แค่ช่วงสั้นๆ การใช้ระยะยาวเลขนี้ไม่ดีเลย เพราะว่าการที่คุณได้รู้อะไรที่เกี่ยวกับคนอื่นมากเกินไปเนี่ย มันเหมือนกับตัวคุณได้รับพิษในตัวของคนอื่นเข้ามาที่ตัว มันทำให้คุณมีเปอร์เซ็นต์ในการวิปลาสได้ง่ายด้วยนะ เพราะว่ามันจะสับสนซับซ้อนไปหมดในสมองของคุณ แล้วก็บางทีเนี่ยการใช้เลขนี้นานๆนะคะ อาจจะทำให้คุณเจอเหตุการณ์กระทันหันที่ไม่ทันได้ตั้งตัว หรืออาจจะเจ็บป่วยกระทันหัน โรคเฉียบพลัน มะเร็ง เนื้อร้าย หรือเกี่ยวกับระบบประสาท เส้นประสาท ชักกระตุก หรือบางคนเนี่ยเป็นโรคหลายโรค แต่หาสาเหตุและต้นตอไม่เจอ หรือที่เขามักจะเรียกโรคแบบนี้ว่าโรคเวรโรคกรรม ดังนั้นนะคะ มันไม่ใช่เลขที่ควรใช้นะคะ คนที่จะใช้เลขนี้เราได้ประโยชน์มากกว่าได้โทษเนี่ย จะต้องเป็นระดับแบบมาค่อนข้างเหนือนิดนึง อย่างเช่น คนที่เป็นนักวิวัฒนาการสร้างสรรค์อะไรที่จะแบบพลิกโฉมหน้าของประเทศหรือแบบระดับโลกนะคะ อย่างเช่น อีลอน มัสก์ อีลอน มัสก์เนี่ยจะเป็นเจ้าของบริษัทเทสลานะคะ จะเป็นเจ้าของ Twitter แล้วก็เป็นอีกเจ้าของหลายๆบริษัท รวมไปถึงเป็นคนที่ส่งยานอวกาศไปดาวอังคารด้วย แล้วก็เป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนะตอนนี้ แต่สิ่งที่เอ่ยชื่อนี้ขึ้นมาไม่ได้เกี่ยวกับเพราะว่าเขาร่ำรวยหรือว่าเก่งกาจ แต่ว่าเอ่ยชื่อเขาเพราะว่าเขาเนี่ยมีบุคลิกคล้ายกับคนที่เป็นเลขศูนย์หลายๆตัว คือเขาจะมีความหลายบุคลิกซับซ้อน แล้วก็มีโหมดของเป็นแบบ dark mode มีแบบอารมณ์แบบมืดๆเหมือนปีศาจด้วยในบางครั้ง มันพิเศษ แต่ว่ามันก็จะมีความแบบน่ากลัวคาดเดาไม่ได้ แต่เขาก็เป็นอัจฉริยะที่ค่อนข้างเก่งมาก เพราะว่าความคิดของเขามันหลุดโลก เขาก็เลยสามารถสร้างอะไรที่มันแบบหลุดโลกได้ กับอีกแบบหนึ่งก็คือคนที่มีระดับจิตที่ สูงส่งจริงๆ เช่นพระกรรมฐานที่มีฤทธิ์ที่อาจจะได้วิชา3ได้อภิญญา6การที่ใช้เลขนี้ค่ะ มันเหมือนคุณสะสมด้านมืดเอาไว้ที่ตัวที่สูงมาก ดังนั้นการจะเอาชนะ dark mode ของตัวเองได้เนี่ย คุณจะต้องสว่างมากเช่นกัน และไม่ใช่สว่างเฉยๆ จะต้องเป็นระดับสว่างที่แข็งแกร่งมากๆ ที่จะเอาชนะด้านปีศาจหรือว่าด้านมืดของตัวเองได้ ต้องเป็นแบบเบอร์นั้นนะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราพัวพันกับเลขนี้มีหนทางหรือวิธีการที่จะทำให้ดีขึ้นอย่างไรได้บ้าง ดิฉันมองเห็นแค่หนทางเดียว ที่จะทำให้ทั้งปัญหาเรื่องของสุขภาพกายและสุขภาพจิตดีขึ้นของคนเลขเนี่ย คือการเข้าไป กรรมฐานปฏิบัติธรรมแบบจริงๆจังๆคุณต้องไปคนเดียวแล้วปิดวาจาฟังตามคำสอนที่พระกรรมฐานแล้วทำตามโดยไม่สงสัยไม่คิดแย้งไม่โต้แย้งทำตามก่อนค่อยมาแย้งที่หลังหลังจากที่จบคอร์สแล้วแล้วก็ให้อยู่กับอริยาบถ4ก็คือกินเดินนั่งนอนให้พิจารณาที่ตัวเองไม่คิดถึงอดีตไม่คิดถึงอนาคตไม่ต้องคิดถึงใครทั้งนั้นให้ดูแค่ตัวเองพิจารณาเฉพาะอยู่กับจิตอยู่กับกายของตัวเองแล้วก็ทำตามที่ครูบาอาจารย์สอนโดยที่ไม่ต้องไปคิดแย้งไม่ต้องไปมองคนอื่นไม่ต้องไปเพ่งโทษใครไม่ต้องไปตั้งคำถามไม่ต้องไปรีบเถียงทำก่อนแล้วค่อยรอดูผลแล้วคุณค่อยมาตั้งคำถามถ้าคุณไม่เคยได้มาทางปฏิบัติธรรมเนี่ยคุณอาจจะมองว่ามันไม่ค่อยมีเหตุผลแต่อยากให้คุณลองดูก่อนเพราะว่ามันมีหลายคนมากๆที่แบบเหมือนเป็นโรคแล้วก็หายดีขึ้นได้ด้วยการทำกรรมฐานไปปฏิบัติธรรมแล้วก็สำหรับคนที่ถ้าเกิดว่าคุณมีอาการทางจิตเวชมีอาการทางจิตใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เหมาะกับการกรรมฐานอย่างมากเพราะว่าบางทีเนี่ยจิตแพทย์เขาจะวินิจฉัยโรคของคุณได้ยากเพราะว่าคุณมีหลายบุคลิกมีความซับซ้อนคุณเล่นละครเก่งคุณชอบหลอกหมอเพราะคุณคิดว่าคุณฉลาดกว่าหมอดังนั้นหมอเขาจะบางทีมันรักษาไม่ตรงจุดดิฉันก็เลยรู้สึกว่าคุณเหมาะกับการรักษาตัวเองดังนั้นการที่ไปทำกรรมฐานอะไรเหล่านี้มันทำให้คุณได้เห็นตัวเองชัดขึ้นว่าตัวตนของคุณเป็นยังไงสาเหตุมาจากอะไรให้คุณเอาความฉลาดที่คุณมีมาวิเคราะห์ตัวเองและจัดการกับตัวเองการที่เราได้เข้ากรรมฐานหรือปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเป็นการตัดกรรมได้ดีมากๆมันทำให้เราตัดภพตัดชาติถ้าเกิดว่าคุณแบบได้ปฏิบัติธรรมกรรมฐานแล้วคุณทำบ่อยๆเนี่ยหมอดูก็ดูคุณไม่ค่อยแม่นแล้วนะคะหมอจะดูดวงคุณไม่ค่อยได้เพราะว่าเหมือนดวงมันเปลี่ยนการกรรมฐานหรือการปฏิบัติธรรมโดยความตั้งใจเอาจริงเอาจังเนี่ยมันเป็นบุญใหญ่มากเป็นบุญสูงสุดแล้วมันไปทัดทานกับวิบากกรรมคุณทำกรรมใหม่ที่มันสูงมากพอกรรมตรงนั้นมันอาจจะถูกลดทอนลงนะคะ